มีบ้างมีบ้าง ถ้าพี่โหลดตอนนี้พี่ได้เสื้อเลยนะ เฮ้ยเอา
ดีดีดี
ยอดเลย มะม่วงเปรี้ยวไหมเนี่ย
เปรี้ยวค่ะ
แล้วแม่ค้าเปรี้ยวเปล่า
แซ่บจ้า
เอาครับทีมงานของเราก็จะ โหลดให้นะครับผมตอนนี้นะครับ เอ๊ะโตเจ้านี่แบบนี้ไอโฟนเนี่ย
นี่แล้วค่ะพิมพ์ V I U พอเลยบัดเนี่ยพอเลยสีเหลืองๆเด้อนี่แม่ค่ะรับไปเลยบัดเนี่ย
เอาเสื้อมา เสื้อสีใส่ได้ปะเนี่ย เอาไปให้ร้านเนาะ ครับผม
ขอบคุณค่ะ ไปดูหนังแล้วก็มีสินลูกทองต่อนะพี่นะ เซลฟี่โหลด
โอ้
ระวังถังขวาง
โอเค ครับ ดีเด้อ
ร้อน จะได้ moment แบบนี้ จะได้ moment แบบนี้ เดี๋ยวอ่านไป
ครับ โหลดยังโหลดแล้วเอามาโชว์เอามาโชว์เดี๋ยวแจกเลย
นี่ moment
โอ้โห หลายคนแล้วอ่ะ
ครับ
ใครอยากได้เสื้อไปโชว์แอปที่บูธได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเสื้อให้เพิ่มค่ะ
คุณตูมตามพี่ทอง
ว้าว
เราใจดีมากเลย
นี่ไง
ไปเอาให้พี่เขาดูเลยค่ะ
เอา
มีแต่ตัวเล็กที่เอาเปลี่ยนกัน
เดี๋ยวเอามะม่วงก่อน
ก็ไปโชว์แอปที่บูธแต่มันมีแต่ตัวเล็ก
ไป
ก่อนแรกมะม่วง
เปรี้ยวแล้วเรา เฮ้ย อะไรเนี่ย มา ไปลูกไป ไปต่อครับผม
ค่ะเอาถ่ายเผื่อข้างหลังว่า เอาได้จะแทงสองต้องเอาบัตรเขาหมดเลยอ่ะ ตุ้มตามมาบ้าง
แม่
อ่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องขาหมู